<coughs> โซโล่ดันวันนี้ เสนอตอนไม่เอา buff ไปก็จะเป็นยังไงกันนะ เออ จริงๆแล้วก็ไม่เอาไปอ่ะ <laughs> พอดีช่องมันเต็มอ่ะน้อง พอดีผมต้องใช้ทีมสายฟ้าแบบเบิ่มๆ เออสองตัวนะครับก็ไม่มีเอเลนสายฟ้าตรงไหนฟะนี่มันธาตุมืดนี่หว่า เฮ้ย ตอนแรกมันเป็นสายฟ้าไม่ใช่เหรออ๋อลืมไปว่า จี เอ็ม นั้นมันแก้ไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันโหดเกินไป เฮ้ย แต่ปรับซิกให้มาเป็นธาตุสายฟ้าเหมือนเดิม ถือว่าเป็นอะไรที่ ค่อนข้างดีนะ ตอนแรกมันใบไม้เปล่าวะ นี่มันธาตุอะไรวะ เออ นั่นแหละ ช่างมันเถอะ และแล้วเราก็ต้องมาบวกในด่านอีกครั้งแบบโซโล่ และเราจะมาดูกันนะครับว่า ในด่านที่จะอัปเดตในวันนี้ จะเป็นตัวละครอะไรกันนะ เออ หลายคนอาจจะรู้กันแล้วแหละ ถ้าดู stream กันมาแล้วอะแต่ใน stream เนี่ย ผมไม่ได้สักตัวนะครับ เพราะว่า ลงกันแปดเก้าสิบกว่าคน damage ที่หนึ่ง ไม่ได้นะครับ ไม่เออสุ่มนั่นแหละนะ แต่ถ้ามาลงคนเดียวนี่แล้วก็ จะเป็นอะไรที่ได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะครับ นั้นนั้นตึงปะ
Five minutes later.
แย่แล้ว ผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่ง แต่ Robux ของผมนั้นไม่พอ เฮ้ย เติมอย่างนี้มันก็แพงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อย่างนี้มันต้องสักหมัดแล้ว มาถึงความยุติธรรมเบ้าหน้าจอไป เออซื้อคือยังแพงไปอย่างชิบหาย แต่เดี๋ยวก่อน เรายังมี ร้านแนะนำ DogBux Shop ร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆอีกมากมาย อาทิเช่นบริการเติม Robux ไอ ดี Pass บริการ วี ไอ พี Server rate หก บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map อนิเมะไฟติม และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง อาร์ วี Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และ บริการ rate สิบ เออใกล้จะหมดแล้วนะ rate สิบอะรีบๆล่ะ
Я буду устроить свисты.
เราก็ตัดข้ามเข้ามาในเกมกับช่วงแรกที่แสนตึง ไอ้ โอ้ my gosh นะมันไม่เห็นตัวหนึ่งเกือบขิดแล้วลดไปห้าร้อยเอ้ย ถ้าใครมีเลือดบ้านห้าร้อยในบ้านแตกไปเลยชิบหาย ตอนนี้ ผมได้เลือดลดไปนิดนึงแบบไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็นะ ในการเรียกซิก double ซิกเออเยเกอร์ออกมาแล้วก็ถือว่าสบายใจพอสมควรนะครับ ผมก็เลยทำการที่จะปั๊มตังค์ ครั้งยิ่งใหญ่ เออผมจะยัดตังค์แบบเบิ่มๆเลยทีเดียว เพราะว่ามันต้องใช้เงินนะอ่ะนะเออ เออมันต้องใช้เงินจริงๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการที่จะปั๊มตังค์และขอตัดช่วงปั๊มตังค์นี้ไปก่อน เพราะว่ามันไม่ตึงอะครับ
Five minutes later.
และแล้วเราก็ตัดมาในช่วงเวลาที่เกือบขิดอีกครั้ง เมื่อ monster ที่มี mini boss เลือดเป็นล้านกำลังเดินมาพังบ้านของผม เออเลือดเป็นล้านปะวะมาหลักแสนอะเอ้ย ดีที่มันโดนแช่แข็งแล้วก็ double six แปดวิทำการตบตายก่อน ไม่อย่างนั้นบ้านเราขิดแน่นอนโอ้ไม่นะ ผมก็เลยทำการเชี่ยอัพสนิกให้ตัน และใช้พิภพคำราม หรือพิภพคำลุน ในการตะโกนกลิ่นปากอันหอมสดชื่น เพื่อเลือกไททันออกมาเป็นขโยง แน่นอนนะครับถ้าไม่ตายนี้คือทีเด็ดในการล้าง map เพราะว่าเราจะไม่โดนข้าม wave นั่นเอง คือมันบังคับให้ไม่ข้าม wave นะครับ เมื่อ monster ไม่ตายนะฮะ ผมก็เลยทำการคิส เรียกร้อง เออและไททันฝูงไททันมโหฬาร ต่างออกมากันประมาณกี่ตัววะ แยกกันเดินนะหก เจ็ดแปดเก้าตัวนะครับเย้ยตึงเชี่ยเก้าบอกวะเฮ้ยไม่น่าใช่ มันเดินไปทางนู้นสามนี่หว่า อ๋อมันแยกกันอีกทางหนึ่งนะครับเออหลายทางเหลือเกิน สุดแล้วก็เก้าเหมือนกันนั่นแหละ ในการชน monster ตายยังเป็นขโยง บอกเขาดีว่าถ้าไม่ตายนี้ทีเด็ด เพราะอะไรน่ะเหรอเลือด Double Six ไททันนั้นโคตรเยอะเลยแหละ เออประมาณหลักหมื่นนะแต่เลือดมอนแม่งห้าสิบหน่วยนะครับ <laughs> ก็คือแม่งชนได้จนถึงท้าย map นะครับผมผมเลยทำการเรียกเอเนลเปเปอร์ เออไม่ใช่ นี่มันเอเนลเยเกอร์ทำการช็อตสายฟ้าลงบนหัว แบบเบิ่มๆ และก็ต้องทำการ เออจะกรีดร้องอีกครั้งก็ cooldown นานอยู่ผมเลยทำการซิกอัพตรงนี้ให้มันตันอีกทีหนึ่ง เพื่อทำการกรีดร้องเรียกไททันออกมาอีกครั้งหนึ่ง ดูดิครับ คือแม่งเลือดเจ็ดหมื่นน่ะไททันน่ะดูดิเชี่ยชนคือตายยกแทบ ต้องมีเลือดเป็นหลักหมื่นนะครับ ถึงจะโดนกระแทกแบบจุกๆอะไรเงี้ย <laughs> เออกระแทกจุกๆด้วยวะมันฟังดูแปลกๆนะได้ว่าไหม ผมก็เลยทำการช่วยปั๊มเงินต่อ เฮ้ย อันนี้เลือดเป็นหมื่นแล้ว นี่กระแทกไปเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลือดก็จะเหลือสองหมื่นนะครับ แต่ก็น่าจะกระแทกได้ยาวยันสุดปลายทางแน่นอน เพราะว่ายังมีตัวหลังที่เดินจำอ้าวอยู่ แต่ถ้าเป็น mini boss เนี่ยน่าจะชนไม่ตายให้ตายเหอะ ผมเลยที่จะปั๊มตัวนี้ ขอเวลานอก
Five minutes later.
และแล้วเราก็ตัดมาในช่วงเวลาที่โคตรตึง เพราะในช่วง wave สิบห้านั้น จะเป็นอะไรที่ตึงแน่นอน เพราะว่ามันมีบอสนั่นเองนะครับ เลือดเป็นสิบล้านนะครับน้องๆ ผมก็เลยทำการเรียก เอเลนเปเปอร์กูงงกับเอเลนกับเอเนลแล้วตอนเนี้ย <laughs> แม่งเหมือนกันเชี่ยๆเลยเขาเรียกว่ามันคล้ายกันไงเออ ตอนนี้เอเอเนลเยเกอร์กับเอเลนเปเปอร์เอ้ยเอเลนเยเกอร์กำลังทำการเรียกฝูงไททันมโหฬาร แล้วก็แน่นอนว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นี่มันเบิ่มเหลือเกิน <laughs> ควันเยอะ
ผมก็เลยทำการที่จะพิภพคำรามอีกครั้งแต่มันมี cooldown อยู่ดูดิครับ mini boss แม่งเลือดห้าล้าน ก็เลยทำการปาหินใส่เบ้าหน้าแต่พวกลูกกระจอกเนี่ยตายหมดนะครับเพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันแรงเกินไปเปียง คือล้าง map อะเหลือแค่ mini boss นี่ครับรอ เพราะว่าตอนนี้ผมเล่นสายสายฟ้ากับธาตุมืดดีก็เหรอ น่าจะโอเคโดยประมาณว่าโอเคจริงๆว่าลง เอเนลเปเปอร์มากกว่านี้ผมว่าจะมีสิทธิ์ที่จะจบไว แต่ถ้า buff ไม่มีก็อีกเรื่องหนึ่งอะนะ ดูดิครับตายยก map ไปเลยทีเดียวแบบลูกกระจอกคืออะไรอย่างเงี้ยหายเกลี้ยง เหลือแค่ mini boss กับบอสที่เดินผ่านหน้าบ้านมา เพราะว่าตายกันหมดแล้วยังไงเล่า เอาแล้วครับบอส เอช พี จำนวนมากกำลังเกิดขึ้นแล้ว ผมก็ทำการ อัญเชิญ อัญเชิญเลยดีกว่านะครับเรียกคำรามหรือว่ารอแบบบอสมันเดินออกมานิดๆหน่อยๆก่อนวะ ผมว่าเลยคำรามลูกกระจอกออกมาก่อน ด้วย double six paper แต่ตัวนี้กำลัง cooldown ครึ่งหลอดนะฮะให้มันปาหินเข้าสู่เบ้าหน้าไปเรื่อยๆแต่ mini boss ยังไม่ตาย นี่คือเลือดบอสสิบห้าล้าน บอกคนนี้ว่าตึงแน่นอน ผมก็เลยทำการเรียก คำรามเขาเรียกพิภพคำรามอีกครั้ง เลยทำการเรียกลูกกระจอกออกมาหน้ากระดานเลี้ยงเป็ด ประมาณเก้าตัว เอาแล้วตึงแน่ๆเลย ถ้าเรียกเอตรงนี้ก็เรียกไปแล้วนี่หว่าลืมซะงั้นเฮ้ยบอส ตอนนี้บอสกำลังเดินผ่านหน้าดงตีน และโดนกระทืบเข้าสู่เบ้าหน้าอย่างโหดร้าย แม้เลือดจากสิบห้าล้าน แต่ damage นั้นทวีความรุนแรงเออเอาตัวกระทืบตัวนี้เลือดเป็นสิบล้านเลยให้ตาย จะรอดไหมเนี่ย ตอนนี้ damage หลักแสนอันประจิ๋วจี๊ดของผม กำลังทยอยกระทืบ monster อย่างโหดร้ายและก็ทุกข์ทรมานสุดๆในการใส่เดี่ยวโป๊ะปะ แล้วก็บัวเออเบื่อ แล้วก็ตวบ ตุบตับตุบตับจะตายแล้วแต่ฝั่งนี้ก็เดินขึ้นมาประจบหน้าพอดีเอาละครับตอนนี้กับมึนๆและงงๆแล้วเราจะเลือกตีใครก่อนดีวะเนี่ย ฝั่งนี้ก็เลือดหลักแสนแล้วก็ตายไปแล้ว เหลือ monster หรือว่าบักบอสเพียงตัวเดียวที่อยู่ตรงนี้เอาละครับจะจบเกมในที่สุดแต่ว่าถ้าบอสตัวนี้เข้าบ้าน ผมก็ถือว่าเป็นผมเป็นฝ่ายชนะอยู่ดีเพราะอะไรนั่นเหรอ เพราะว่ามันเหลือตัวสุดท้ายแล้วยังไงล่ะ แต่ถ้าเข้าบ้านเนี่ยเราจะถือว่าเป็นไก่กาอาละเล่เกินไปน้องเล็บขบไม่ยอมแน่นอน เฮ้ยเลือดเหลือแปดล้านเจี๊ย แปดล้านเลยเหรอเฮ้ยเยอะไปเปล่าผมกำลังตะลึงกับเลือดบอสเออแน่นอนผมไม่มี buff ถ้าผมมี buff แล้วผมวางแล้วก็กด buff ตอนนี้ บอสน่าจะแห้งตายไปตั้งนานแล้ว นี่เลยนะที่ไม่เอา buff มา เฮ้ยอย่างผมไม่ต้องเอามาก็ได้นะ buff มันคืออะไรใช่ไหมผมก็เลยทำการที่จะพิภพคำรามอีกครั้ง ในการเรียกมอนเข้าไปชนตูเบ้าหน้าศัตรูอย่างโหดร้ายตอนนี้ศัตรูมันอยู่ไหนวะเนี่ย ผมก็มองเงินๆแล้วงงๆวางนี่เลยแช่แข็งอีกหนึ่ง step เอ้ย เฮ้ยมันอยู่นี่ เฮ้ยมันจะตายแล้วนี่หว่า เฮ้ยเก่งจังวะเนี่ยตอนนี้ทำการกระทืบอย่างโหดร้ายแต่มอนนั้นไม่ตายอ่ะจริงดิ อ่ะ ข่าวบานแตกก่อนแต่ไม่เป็นไรครับ ยังไงเราก็ได้ตัวอยู่ดีอ่ะนะ เฮ้ยตึงอ่ะครับในแคปซูลกับตัวละครอ๋อ เฮ้ยกินทำไมแล้วหมดกำลังใจลงรอบเดียวพอ
What? What the fuck?